สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นุกอยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ จัดรถครอบครัวตัวท็อปมารีวิวเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม กับราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครตามหาตัว โฟร์ wheel เน้นตัวท็อปเครื่องยนต์ใหญ่นะคะ ปีใหม่สภาพดีนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ เป็นสีขาวมุกโฉม all new เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน คันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรถเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้มีการล้างทำสปาปรับสภาพนะคะ แต่ดูรถให้แล้วสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้นะคะ เรามีการตรวจสภาพตัวรถจากบริษัทกลางด้วย ซึ่งได้รถมาตรฐานเกรดห้าดาวแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูกันในส่วนของรายละเอียดสภาพแรกเข้านะคะ ว่ารถรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากตัวออปชันกันก่อนนะคะสำหรับตัว Ultimate เนี่ยตัวท็อปออปชันก็ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี่สภาพดีสีเดิมๆโรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย เงาเงาสวยๆนะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมกริบแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้เป็นแม็กอัลลอยนะคะแม็กอัลลอย two-tone ขนาดแม็กขอบ ยี่สิบ พร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะยางดีดอกเต็มใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะบันไดค่าของเดิมแท้ศูนย์ นี่สภาพสวยเลยกระจกข้างรุ่นนี้ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมแล้วก็ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดด้านบนมีมาให้ เป็นระบบ push start smart entry กุญแจ keyless นะคะ เบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ภายในนะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลย ตัวเบาะรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง Coolmax นะคะ นั่งสบายนุ่มๆนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำอยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์อย่างเลยพวงมาลัยได้เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูกัน เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start ได้เลย รถก็จะติดทันทีนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้านะคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลย แค่ล้างทำความสะอาดไปเพียงรอบเดียวแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำสปาให้นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยปกตินะคะอ่าหน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีน จอเดิมแท้โรงงานนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม พี เอ็ม เครื่องเล่นต่างๆได้หมดนะคะ นี่ แล้วก็ เข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องถอยชัดแจ๋วนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย สภาพดีมากๆนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ Air Auto Gear Auto นะคะ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นมีเกียร์ โฟร์ Wheel ด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เน้นลุยๆหน่อยนะคะ ขับใช้งานขึ้นเขาลงเขาขับ ต้องใช้อัตราการเร่งเยอะๆหน่อยก็จัดได้เลยเครื่องยนต์ใหญ่ด้วย สามจุดศูนย์ ออกตัวไม่อืดนะคะ ถือว่าตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็คันนี้มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นที่มากับตัวรถจากสเปคเดิมจากโรงงานก็คือใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นะคะ คันนี้มีกล้องติดหน้ารถด้วย คันนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมช่างเช็คให้อีกทีหนึ่ง ถ้าใช้งานได้ปกติเราก็ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลย มีกระจกตัดแสงนะคะ ฝ้าด้านบนสวยสะอาดสะอ้าน คันนี้กับเลขไมล์นะคะ แปดหมื่น โลในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทว่าโอเคเลยนะคะ รถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะคะ มีในส่วนของ Paddle Shift ด้วย นี่แวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะ โครงสร้างมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม แล้วก็ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในกัน นี่ เบาะแถวกลางก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ เบาะแถวหลังก็พับราบไปแบบนี้ได้เลย พื้นที่การใช้สอยเยอะนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวนุ๊กเปิดเบาะให้ดู นี่นะคะ เบาะสภาพดีมากใหม่เอี่ยมเนี่ยทุกจุดเลยเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะฝ้าด้านบนสวยสะอาดสะอ้านคันนี้คือดีมากนะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวท็อปสุดในรุ่นตัว โฟร์ Wheel ปี สองจุดยี่สาม นุกว่าราคานี้คุ้มนะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย หรือถ้าใครอยากดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ บอดี้สวยด้านหลังนะคะ ใหม่เอี่ยม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าว สัญลักษณ์โลโก้นะคะ Isuzu Mu-X มาครบ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีบาร์ติดรถครบเลย แล้วก็อุปกรณ์ติดรถ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วน รุ่นนี้ประตูท้ายปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานง่ายออปชั่นครบนะคะ ด้านหลังสวยใหม่เอี่ยมทุกจุดเลย นี่ ดูนะคะ โหคันนี้ถ้าใครสนใจรีบเลยนะ ก่อนที่เราจะติดจองมาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะ อยากให้ดูโครงสร้างกัน เดิมๆนะคะ เดิมๆ แวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้ใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยนะคะ รับรองสวยตรงรูปตรงปกเดี๋ยวคันนี้เราจะมีการส่งเก็บงานให้อีกทีหนึ่งล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดตัวรถนะคะสปาภายในภายนอกรอบคันเช็คระบบทุกอย่างเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะวันที่รับรถ รถจะสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเบาะ เบาะเขาไม่ค่อยได้ใช้เลยคือแบบสภาพเนี้ยบมากนะคะ นี่ สวยเนียบมากนะคะเบาะแน่นเบาะตึง แผงประตูไม่มีช้ำนะคะ ใครสนใจไว้มาดูรถได้เลยรับรองสวยตรงรูปตรงปกถูกใจแน่นอนเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะไม่มีช้ำ โครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมคอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมไม่มีช้ำเลยแล้วก็แผงประตูตัวรถไม่มีช้ำนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยที่ขอบประตูชัดเจนนะคะ โอ้คันนี้ขับดีช่วงล่างดีแวะมาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะและนี่ก็คือบอดี้ตัวรถนะคะภายในภายนอกรอบคันของรถคันนี้นะคะเดี๋ยวพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูต่อสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะสเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นเลยแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อเรื่องความทนนะคะแล้วก็ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์เน้นเครื่องสวยเครื่องเดิมจากโรงงานนะคะขับดีอัตราการเร่งดีนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นตรวจสอบตรวจเช็คได้หมดหัวน็อตไม่มีแกะเลย ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะตัวแก้มน็อตไม่มีแกะ ดูได้เลยค่ะหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาครบนะคะในส่วนของ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆจากโรงงานมาครบชัดเจนนะคะจุด mark แต้มสีโรงงานมาครบเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพดีเลย แบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวให้ทีมช่างเช็คค่าแบตเตอรี่ให้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวเรา คิว ซี อย่างละเอียดเลย ตัวแก้มน็อตไม่มีแกะนะคะฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนนะคะอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์นะคะไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะแล้วก็หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข รถสวยสภาพพร้อมใช้เลยนะคะดูได้เลยหัวน็อตไม่มีแกะนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยตรงเป๊ะนะคะฝากระโปรงฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับตัวแก้มน็อตไม่มีแกะนะคะเครื่องสวยเครื่องแน่นนะคะไม่มีเยิ้มโอ้โหคันนี้คือแบบ สวยมากดูรถจริงแล้วแบบ โหสวยเลยนะคะขนาดยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถนะรถยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวถ้ารีวิวอ่าเดี๋ยวถ้ารถทำสปาเรียบร้อยแล้วถ้ายังไม่ติดจองนุกจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครกลัวไม่ทันสามารถจองล็อกรถไว้ได้เลยนะคะการันตีว่าอยู่ไม่นานแน่นอนมาไวไปไวแน่นอนสำหรับตัวท็อปขับสี่คันนี้นะคะ นี่สภาพดีมากๆนะคะป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะคันนี้นะคะขอย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะตัว โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่ สิบสาม กับราคาเนี่ยค่ะเพียงแค่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้อยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะติดต่อหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หกเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หกนะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะอยากเข้ามาดูรถจริงมาได้เลยนะคะร้านเราตอนนี้มีสามสาขาเสรีไทยหกสิบแปดเสรีไทยเก้าสิบห้าตรงสี่แยกมินบุรีแล้วก็สุวินทวงศ์นะคะรถคันนี้ตอนนี้อยู่สุวินทวงศ์แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจยังไงอยากเข้าดูรถสาขาไหนแจ้งนุกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่ง location ให้นะคะก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้ดูสนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะดูคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแจ้งนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรถที่ใช้อยู่แล้วอยากจะ turn แลกเปลี่ยนเอามาตี turn ได้นะคะถ้ารถลูกค้าสวยนะคะเราดันราคาให้ได้เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยถ้ามีรถอยากจะ turn แลกเปลี่ยนกันเอามาตี turn ได้วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ